ไปต่อกันที่จังหวัดอุดรธานีค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีก็ได้ให้กำลังใจครอบครัวผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวค่ะยืนยันทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะจะเร่งให้การช่วยเหลือโดยด่วนค่ะ นายราชันซุนหัวค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีได้เยี่ยมให้กำลังใจครอบครัวนายกิติพรตันกัญญาลูกจ้างบริษัท เก้า พี เค จำกัดค่ะซึ่งเสียชีวิตจากเหตุการณ์ตึกถล่มเพื่อเป็นให้กำลังใจให้กับคนในครอบครัวผู้เสียชีวิตค่ะในช่วงที่ยากลำบากนี้นะคะก็จะเดินหน้าดำเนินชีวิตต่อไปด้านหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะก็เร่งให้การช่วยเหลือเยียวยาครอบครัวซึ่งมีนายไกรสอนต้นกัญญาค่ะอายุห้าสิบเจ็ดปีมารดาของนายกิติพรครอบครัวญาติพี่น้องเพื่อนร่วมงานและคนในชุมชนที่ทราบข่าวค่ะก็มาร่วมไว้อาลัยโดยมีนายอำเภอโนนสะอาดหัวหน้าส่วนราชการจิตอาสากองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่หนึ่งสามค่ะที่เข้ามาช่วยกันจัดสถานที่แล้วก็ร่วมพิธีด้วยค่ะ
นายไกรสรต้นกัญญากล่าวว่าเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูได้นำร่างของลูกชายเดินทางมาถึงบ้าน โดยน้องสาวของผู้เสียชีวิตได้ยืนยันตัวตนผ่านการตรวจ ดี เอ็น เอ และรอยสักบนร่างกาย ก่อนหน้านี้ครอบครัวมีความกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายค่ะ แต่ว่าตอนนี้ไม่กังวลแล้วเพราะว่ามีหลายหน่วยงานเข้ามาให้ความช่วยเหลือครอบครัว ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาช่วยเหลือครอบครัว โดยจะตั้งศพบำเพ็ญกุศลแค่วันเดียว และจะฌาปนกิจศพเลยค่ะในขณะที่นางสาวอนินทิตารุจิปภาพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านสอบข้อเท็จจริงให้ความช่วยเหลือครอบครัว ในเรื่องกรณีฉุกเฉินและประสานพื้นที่เข้าให้การช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิต ซึ่งจากการลงพื้นที่นะคะ พบพ่อผู้เสียชีวิตมีปัญหาเดินไม่สะดวก ประสานรพสต.ประเมินแล้วก็ให้การช่วยเหลือค่ะ ประสานบ้านเด็กและครอบครัวดูเรื่องการพัฒนาของเด็กให้เหมาะสมตามวัย ในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี ได้รับการประสานว่ามีผู้สูญหาย สาม คน ซึ่งมีผู้เสียชีวิตเป็นหนึ่งในสามคนที่ได้รับรายงานค่ะ
ค่ะทั้งนี้นะคะจากการสอบสอบถามข้อมูลสำนักงานประกันสังคมจังหวัดอุดรธานีค่ะก็ได้รับทราบว่านายกิติพรตันกัญญาค่ะเป็นลูกจ้างบริษัท เก้า พี เค จำกัดได้เข้ามาทำงานที่บริษัทนะคะเมื่อวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะได้รับค่าจ้างเป็นรายวันในอัตราวันละ แปดร้อย บาทค่ะบริษัทก็ได้ดำเนินการแจ้งขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนแล้วเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมาค่ะขณะนี้อยู่ระหว่างการยื่นกทสิบหกค่ะต่อสำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่ แปด เบื้องต้นนะคะทายาทจะได้รับเงินทดแทนและก็สิทธิประโยชน์จากสำนักงานประกันสังคมค่ะ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสามหมื่นหกพัน หกร้อยยี่สิบแปด บาทค่ะ